เปิดตัวหนังใหม่ของค่าย GDH สำหรับภาพยนตร์รักสุดโรแมนติกเรื่องแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องเธอกับฉันกับฉัน You and Me and Me ที่กลายเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก จากผู้กำกับวันแวว แวววันหงวิวัฒน์และโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างโต้งบรรจงปีสันธนกูล นอกจากใบปอทิติยาที่กลายเป็นไวรัลแล้ว อีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือโทนี่ อันโทนี่หรือหมาก ตัวละครในเรื่องนั่นเองค่ะสำหรับโทนี่มีชื่อจริงว่าอันโทนี่บุยเซอร์เล เกิดวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร เคยศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติบางกอกเพชร ซึ่งอันโทนี่เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มี taste มีสไตล์ไม่น้อย ซึ่งหากใครได้เข้าไปส่อง ไอ จี แล้ว จะรู้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่หลงใหลภาพฟิล์มไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้ ไอ จี เจ้าตัวมียอดฟอลเพิ่มขึ้นทุกวันอีกด้วยนะคะ